สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกันเช่นเคยครับกับ MoD789 วันนี้มดอยู่กับเจ้ารถไฟฟ้านั่นเอง ก็ก่อนหน้านี้เชื่อว่าหลายๆท่านคงได้รับชมกันไปแล้วล่ะแต่ว่าวันนี้ก็มาจัดเซตใหม่ เหลือเพียงแค่3 6 6 คันสุดท้าย 25,500 บาทเท่านั้น รถไฟฟ้าทำอะไรได้บ้าง ใช้ขับจากบ้านไปหน้าปากซอยซื้อแกงไปเซเว่นเสร็จแล้วกลับมาบ้านโดยที่ไม่ต้องเติมน้ำมันนั่นเอง พรุ่งนี้เช้าตื่นมาฟังพี่สรยุทธ์ไม่ต้องไปสนใจแล้วครับว่าน้ำมันจะขึ้นหรือลงนะครับไม่ต้องสนใจแล้ว เอาแค่เสียบปลั๊กไฟบ้านเติมขับได้แค่นี้สบายใจแล้ว ครับท่านผู้ชมเจ้าตัวรถคันนี้ที่มดขายอยู่ 25,500 ต่างอะไรกับรุ่นอื่นในตลาดที่มีขายอยู่บ้างนะฮะอย่างแรกเลยครับมาดู จานดิสเลยนะฮะจานดิสเป็นจานตัวใหญ่เป็นจานแต่งแล้วนะครับ แบรนด์ของตัวรถคือ หัวอันนะครับไม่แน่ใจว่าออกเสียงหรือสำเนียงผิดไหมถ้าออกผิดต้องขอโทษด้วยนะครับนี่เลยมาจานแต่งนะครับล้อยางไฟหน้า LED นะครับ หน้าจอนะท่านผู้ชมหน้าจอเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับ หลายๆท่านนะครับโทรมาสอบถามและ inbox มานะครับว่าพี่มดหน้าจอมันเป็นยังไงบ้างหน้าจอเป็นดิจิตอลแล้วนะครับเดี๋ยวมดจะเปิดสวิตช์ให้ดูนะครับหน้าจอจะฟ้องอยู่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยโชว์เต็มๆนะฮะมีอยู่ประมาณ4ขีดนะครับ4ขีดนี้เต็มอย่างนี้นะครับพอเราเปิดสวิตช์มาเราสามารถเลือกตำแหน่งเกียร์ได้ว่าจะใช้เกียร์1เกียร์2เกียร์3นะฮะนี่ปิดเปิดตรงนี้ปุ๊บ เลือกเกียร์ได้นี่เป็นเกียร์1ละ พอบิดแล้วปึ้งไปเลยเนี่ยแค่บิดอย่างเงี้ยฮะเปิดสวิตช์เสร็จบิดไปเลยไม่ต้องรอให้มีเสียงหรือเข้าเกียร์อะไรนะฮะ และอย่างถ้าขาตั้งอยู่บิดมันก็ไปนะอย่างเงี้ย ไปได้เลยครับนะ ตอนนี้เหลืออยู่6คันสุดท้าย ใครที่โทรมาหรือว่าคอมเมนต์มาหรือดูแล้วสอบถามครั้งที่แล้วที่พลาดสีม่วงไปนะครับสีม่วงมีหลุดจอง1คันนะครับราคาเท่ากัน หลายๆท่านอาจจะเป็นกังวลว่า มดครับ แล้วถ้ามันเสียเนี่ยซ่อมที่ไหน ทำที่ไหนได้ มดตอบเลยครับอะไหล่มันก็คืออะไหล่มอเตอร์ไซค์ทั่วไปส่วนแบตเตอรี่เนี่ยเดี๋ยวต่อไปมันมีขายทั่วไปอยู่แล้วนะครับหาได้ตามท้องตลาดคลองถมก็มีขายแล้วครับเพราะมันเป็นแบตเตอรี่สากลเดี๋ยวให้ดูแบตเตอรี่ว่าเป็นยังไงเป็นหน้าตาของแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันนี้ มันก็เป็นปลั๊กจำไว้แบบนี้นั่นเองนะฮะมีอยู่ข้างล่างนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้อนาคตถ้าแบตเตอรี่เสื่อมเราก็เปลี่ยนแค่แบตเตอรี่ก้อนอย่างนี้นะครับมดเชื่อว่า อนาคตเนี่ยมันมีขายในท้องตลาดทั่วไปอยู่แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเก็บก่อน ปึ๊บ นะครับแบตเตอรี่เป็นอย่างนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ สวิตช์ on off ตรงนี้นะครับก่อนที่เราจะใช้งานคืออันนี้เป็นสวิตช์ปิดอยู่ถ้าเราจะใช้งานเราต้องเปิด on ขึ้นไปนี่คือไฟจากแบตเตอรี่รถวิ่งเข้าตัวรถเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งาน นุ่มเงียบนี่ท่านผู้ชมดูล้อแม็กที่เขาให้มา เป็นล้อตัวแต่งด้วยนะครับ เชื่อว่าในท้องตลาดบ้านเราเนี่ย ไม่มีเลยดีกว่าน้อยมากก็ตอนนี้มีเหลือแค่6คันแล้วเท่านั้นเองถ้าใครซื้อเยอะเดี๋ยวลดให้ ใครซื้อคันเดียวไม่ลดนะครับใครบอกเลยซื้อคันเดียวไม่ลดมีที่ชาร์จให้แถมที่ชาร์จให้นะครับก็เป็นราคา 25,500 บาทนะครับจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่ AM789 นะครับ มดมีข้อเสนออีกหนึ่งข้อเสนอนะครับให้ผ่อนเพียงเดือนละ 3,000 บาท 3,000 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ว่า ผ่อนครบแล้วค่อยรับรถนะครับเอาแบบนั้นนะฮะแต่เชื่อว่าทุกคนคงใจร้อนเดี๋ยวก็ผ่อนครบหมดก่อนอยู่แล้วนะครับก็ วันนี้ ไม่มีอะไรมากอีกแล้วนะฮะมีแต่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะฮะ มีอีกท่านหนึ่งนะฮะไม่ใช่อีกท่านมีอีกคันหนึ่งภูมิใจเสนอตัวไทอัม นะฮะไทอัมเนี่ยใช้งานมาเพียงแค่ 1,200 กิโล คันนี้เป็น รถลูกค้าบังเอิญว่าเขามาซื้อ รถยนต์แล้วก็ถามว่า เขามีมอเตอร์ไซค์ไทอัมอยู่คันหนึ่งสามารถเอามา turn ได้ไหมมดก็ตอบเลยครับว่าได้ครับ ครับตัวนี้เป็นตัวทักต้อนนะครับ900คือตัว900นั่นเองเป็นรถปี15ไม่ใช้งานมาแล้ว 1,940 กิโลรถมือเดียวมดขายเพียงแค่ 249,000 บาท ฝากไว้ด้วยครับเผื่อมีใครโดนใจนะฮะยุคนี้สมัยนี้รถไฟฟ้ากำลังมาแรงนะครับแต่ตอนนี้เอาจริงๆเลยยังอยากได้รถยนต์ไฟฟ้ามาขายเลยครับเชื่อว่ากระแสเขาต้องดีแน่นอนตอนนี้ไม่มีรถยนต์ก็เอามอเตอร์ไซค์ไปก่อน ย้ำนะครับ 25,500 ผ่อนเดือนละ 3,000 บาทนะครับสนใจติดต่อมาที่เบอร์ 061-656-4565 ติดต่อมดโดยตรงได้เลยหรือสนใจจะดูตัวจริงก็มาดูได้ที่ AM789 นะฮะอยู่ที่รามอินทรากม.7 ส่วนท่านใดนะฮะอยู่ปริมณฑลอยู่ต่างจังหวัด โทรมาสอบถามเช็คราคาขนส่งก่อนได้ว่าค่าส่งเท่าไหร่นะฮะเราส่งบริการส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านคุณนะครับยังไงเดี๋ยวมดจะขอลาไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวมดจะหารถสวยๆ หารถงามๆหารถประวัติดีๆ และที่สำคัญ ถูกใจท่านผู้ชมแน่นอนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ และแล้วเราก็มาถึงนะครับหมู่บ้านมันธนานะครับเอามอเตอร์ไซค์มาส่งกัน เดี๋ยว ขนย้ายลงก่อน เดี๋ยวเทสก่อนเดี๋ยวเผื่อเจอเจ้าของแล้ว สตาร์ทไม่ติด นะครับ โอเค มดขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ มาไวเคมไว แล้วเรียกใช้เราใหม่นะครับ AM789